สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่วิทยาลัยเทคนิคราชสิทธาราม จับมือสถานประกอบการ เจ็ด แห่ง ลุยผลิตผู้เรียนอาชีวะรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจเพื่อการพัฒนาประเทศค่ะ วิทยาลัยเทคนิคราชสิทธาราม จับมือ เจ็ด สถานประกอบการ ประกอบด้วยบริษัทวีกรีนเนอร์จำกัด บริษัทวันคอมมูนิตี้จำกัด บริษัทมณีแดงโกลบอลบายยูไนพลัสจำกัด บริษัทซัสโกจำกัดมหาชน บริษัท ซี บี อาร์ ประเทศไทยจำกัด บริษัทเจริญชัยหม้อแปลงจำกัด และบริษัทกรีอิเล็กทริกไทยแลนด์จำกัด เพื่อการจัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษา ณ วิทยาลัยเทคนิคราชสิทธาราม กรุงเทพมหานคร นายสุรศักดิ์แก้วหีบ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคราชสิทธารามได้กล่าวว่า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นำโดยนายยศพลเวนุโกเศศ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้นำนโยบายกระทรวงศึกษาธิการเรียนดีมีความสุข สู่การขับเคลื่อนนโยบาย แปด วาระงาน พัฒนาอาชีวศึกษา ได้ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาในทุกมิติ และยกระดับด้านความร่วมมือ ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญ เพื่อพัฒนาอาชีวศึกษา โดยวิทยาลัยราชสิทธาราม ได้ขับเคลื่อนนโยบายสอสสู่การปฏิบัติ ได้จัดพิธีลงนามความร่วมมือกับสถานประกอบการ เจ็ด แห่ง ซึ่งมีความเฉพาะทางในวิชาชีพ ในด้านเทคโนโลยีประหยัดพลังงาน ด้านอีคอมเมิร์ซ ด้านยานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ ด้านธุรกิจบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าสมัยใหม่ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมวิชาชีพให้ผู้เรียนมีทักษะทางอาชีพ ลักษณะนิสัยการทำงานที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน รวมถึงร่วมกันในการพัฒนาหลักสูตรและสื่อการเรียนการสอน การเข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส ในสาขาที่เกี่ยวข้อง สู่เส้นทางอาชีพ เมื่อเรียนจบแล้วมีงานรองรับทันที อีกทั้งยังสามารถนำทักษะอาชีพไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถสร้างอาชีพให้สอดคล้องกับศักยภาพของตนเอง ซึ่งการผลิตและพัฒนากำลังอาชีวะจะเป็นกำลังสำคัญที่มีทักษะสมรรถนะรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ทางภาคธุรกิจบริการ ภาคอุตสาหกรรมในการพัฒนาประเทศต่อไป